กำลังจะจับอยู่ว่ากำลังจะแอบใช้ไงประเด็นนะเข้าสู่ช่วงเคล็ดลับความสวยนะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมประเด็น เอส เอ็ม เอส นะเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ย้ำประเด็น เอส เอ็ม เอส เลยคุณผู้ชมก็ส่งมาแต่แบบแพตตี้น่ารักพี่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วการแต่งหน้านะคะจบเบรกนั้นไปแต่ในเบรกนี้ เอส เอ็ม เอส ก็ยังคงอยู่นะคะในเรื่องของการเราอยากให้อะไรเป็นของขวัญในวันแม่นี้กับคุณแม่ของเราก็ส่งกันมาได้นะคะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้เคล็ดลับความสวยเนี่ยแพตตี้ยังคงอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบมากแล้วก็ปลื้มปิ่มกับการ present ของแพตตี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอพูดนิดนึงว่าเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องของ บี บี Powder กับ บี บี Cream วันนี้ขอพูดแบบตรงๆเลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะเอาไปแบบตั้งไว้ซื้อแล้วตั้งไว้ไม่ทำตามที่เราพูดเนี่ยหรือว่าซื้อไปเราก็ไม่เอาไปทาไปอะไรแล้วจะบอกว่ามันใช้ไม่ได้ผลเนี่ยอันนี้มันขึ้นอยู่คุณผู้ชมนะซื้อไปต้องใช้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์ บี บี Powder และ บี บี Cream จาก Return ค่ะซึ่งพี่อ้วน Return การันตีว่าตัวนี้สามารถเปลี่ยนไซส์ขนาดหน้าอกได้บางคนที่เคยใส่ไซส์ A ก็เปลี่ยนเป็น B B เป็น C C เป็น D เลยนะจ๊ะแบบนี้เลยจ้านะใครที่มีปัญหาอกเล็กใหญ่ได้อกใหญ่แต่หย่อนคล้อยยานตึงได้กระชับได้ยกกระชับภายในสามสัปดาห์แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเรื่องของผิวแตกลายบริเวณเนินอกถามว่าช่วยได้ไหมอันนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนนะคะแพตตี้ขอการันตีเพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมันทำให้ผิวเรานุ่มเนียนแล้วก็ไปเพิ่ม moisture ให้กับตัวเนินหน้าอกแล้วก็ตัวผิวของเราด้วยเมาให้ฟังก่อนนะผู้หญิงเราเนี่ยคือดูรายการสุดสวยนะคุณผู้ชมต้องมีความรู้ทุกอย่างนะคะไม่ใช่จะเอาดูแต่เรื่องที่ตัวเองชอบบางอย่างต้องรู้ไว้บ้างเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอยู่ภายในร่างกายของเรานั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญของเพศหญิงนะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วก็ละเลยดูแลแต่แบบแต่งตัว ดูแลแต่หน้าตาทรงผมดูแลแต่การที่จะแบบไปทำศัลยกรรมนู่นนี่นั่นแต่ลืมดูไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของความสวยมันอยู่ภายในค่ะเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิงเนี่ยนะคะเป็นมีความสำคัญต่อร่างกายแล้วก็ต่อผู้หญิงอย่างมากถามว่าถ้าเราไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่าเปรียบให้ดูเลยช่วงท้องเนี่ยผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนพร่างพรูสุดๆช่วงนี้ทำไมเราถึงสวยเรารู้สึกไหมว่าช่วงท้องเนี่ยเต่งตึงมากก้นสะโพกเฮ้ยดูหุ่นเป็นผู้หญิงมากดูเหมือนแบบคือมันตึงไปหมดนะแล้วผิวเผลนะขาวแบบนวลเนียนหน้าอกตึงหน้าอกจะใหญ่ขึ้นมามากใหญ่แบบชนิดที่ว่าเคยก่อนหน้านี้ใหญ่อยู่แล้วอะพอตอนท้องจะใหญ่มากกว่าปกติสะโพกสะโพกจะผายเอวจะโอเคทุกอย่างจะดูแบบสวยมีน้ำมีนวลเนื่องจากว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนตอนนั้นทำงานได้อย่างเต็มที่พร่างพรูในร่างกายของเราเลยค่ะคุณผู้ชมแต่พอคลอดลูกแล้วหลายคนจะแบบว่า มีข้อสงสัย วันนี้จะบอกให้เลยว่าสิ่งที่มันหายไปก็คือฮอร์โมนนั่นแหละนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยมันตก คือเขาพูดง่ายๆฮอร์โมนมันตก พอคลอดลูกแล้วบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ไฟ ด้วยภาระหน้าที่การทำงานนู่นนี่นั่น ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องรีบออกไปทำงานเร็วๆ แต่ว่าก็ให้นมลูกตามปกตินะ พอให้ลูกดูดนมแล้วเนี่ยหน้าอกมันเกิดการหย่อนคล้อย เพราะว่าอ่ะนึกถึงหน้าอกเป่งๆ นึกนะ นึกตาม ลูกโป่งที่ใส่น้ำใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ๆ เป่งๆ พอมีอะไรมาดูดออกดูดออก มันก็แฟบแฟบแฟบ แล้วฮอร์โมนตก มันไม่สามารถไปเติมเต็มส่วนตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณจะมีปัญหาอะไรบ้าง ประจำเดือนมาไม่ปกติ ในเรื่องของท้องที่บวมไม่ยุบนะคะ เนื่องจากว่าการคลอดลูกแล้ว มันเกิดความผิดปกติของมดลูกหรือใดๆก็ตาม หรือแม้แต่ผิวพรรณที่หายไป เพราะว่าผิวพรรณที่มันเคยแบบมีน้ำมีนมชุ่มชื่นมันก็ไม่มี หน้าอกมันก็แฟบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถามว่า บี บี Powder เป็นคำตอบไหม บี บี Cream เป็นคำตอบไหม เป็นคำตอบสำหรับคนที่อยากจะได้หน้าอกกลับมาเหมือนเดิมค่ะ จริงๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพูดถึงฮอร์โมนเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่า บี บี Powder ตัวนี้มีส่วนผสมของฮอร์โมนจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม่อ้วนบอกแพตตี้ว่า มันไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์ หลายคนบอกว่าไปฉีดฮอร์โมนก็ได้เนี่ยถ้าอย่างนั้น คือพูดก่อนให้ฟังก่อนว่าฮอร์โมนเราเนี่ยบางทีในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ขาดเยอะนะคุณผู้ชม ไปฉีดฮอร์โมนเนี่ยมันไม่ได้ได้แค่บริเวณตรงนี้ มันได้ทั้งร่างกายแล้วถ้าฮอร์โมนในร่างกายเรามันมีความเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย ไปฉีดเข้าไปมันมากเกินปกติ มันเกินจำเป็น มันก่อให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของไปกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจน และฮอร์โมนตามธรรมชาติที่จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของหน้าอกโดยเฉพาะ รวมไปถึงในร่างกายของเราด้วย พอกินตัว บี บี Powder แล้วคุณจะได้ผิว แล้วก็ได้บริเวณทรวงอก ซึ่งแพตตี้เนี่ยนะคะ เคยได้ยินคนที่เขากิน บี บี Powder ตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าภายในหนึ่งสัปดาห์คุณจะรู้สึกคัดบริเวณเต้านม บริเวณหน้าของคุณจะรู้สึกคัดเหมือนตอนเป็นประจำเดือนเลย แล้วจะเป็นแบบอยู่ดีๆก็แข็งตึงขึ้นมาจากที่นิ่มๆเหี่ยวๆย้อยๆอ่ะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะ พี่อ้วนอ่ะเคยชงกินโชว์ในรายการ แล้วดูหน้าอกพี่อ้วนตอนนี้สิ เดี๋ยวติดตามพี่อ้วนในรายการปากมันต่อไปได้เลย เขาจะโชว์หน้าอกเขายังใหญ่ขึ้นมาได้เลย ขนาดเขาเป็นแบบฮอร์โมนเพศชายอ่ะ แล้วเติมเต็มฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปอ่ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ย พอเติมฮอร์โมนตามธรรมชาติ หรือเกิดการกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนตามธรรมชาติเข้าไปแล้วเนี่ย หน้าอกมันก็เลยตึงขึ้นมาไง หลังจากนั้นเราทำไมเราต้องใช้ บี บี ครีมคู่ด้วย ตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมแพตตี้เคยสาธิตแล้ว จะให้ดูเนื้อครีมก่อน หลายคนบอกว่าเฮ้ยเรามันเป็นครีมแบบนี้มันมีกลิ่นเหม็นไหม เราเนี่ยเคยพูดย้ำหลายๆครั้งเลยนะว่า ตัวนี้ไม่มีกลิ่นถ้าใครซื้อแล้วเหม็นหรือว่ามีกลิ่นหอมแบบเกินธรรมชาติเนี่ย คุณสามารถโทรกลับมาฟ้องร้องหรือโทรกลับมาฟ้องแพตตี้ได้เลยนะว่าเฮ้ยพี่แพตตี้พูดไม่จริงอันนี้มันไม่มีกลิ่นใดๆเลยนะคะเป็นกลิ่นตามธรรมชาติและบอกเลยว่าเนื้อครีมเข้มข้นมากแต่เข้มข้นในที่นี้นะคะซึมเร็วมากและเดี๋ยวทาให้ดูทาที่มือเนี่ย ถ้ามันเป็นอันตรายนะมันทาที่มือเนี่ยมันก็จะเกิดการคันถูกป่ะคันแดงหรือเกิดการผิดปกติแต่อันนี้ทามือเลยอะทามือให้ดูเลย เนื้อครีมเข้มข้นซึมเร็วมากหายไปแล้วเห็นปะทาพวกพวกพวกหายเลย เนี่ยนะคะเป็นเนื้อครีมสูตรเข้มข้นที่ซึมเร็วมากและซึมเข้าสู่ชั้นผิวใต้ลึกเลยทำให้มือเนี่ยนิ่มเลยนะเนี่ยมือนิ่มเลยอะถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมมีอยู่ที่บ้านเนี่ยลองดูลองมาทากับมือดูเป็น hand cream ไปเลยคือมันนิ่มมากเพราะวันนี้แพตตี้ไม่อยากจะสาธิตที่ดูและสาธิตกันบ่อยๆเดี๋ยวไม่โอเคนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเอาไปนวดถามว่าหน้าอกเนี่ยถ้าซื้อครีมไปนวดเนี่ยบางคนบอกว่าครีมบางตัวเนี่ยนวดสิบห้านาทียี่สิบนาทีพี่แพทไม่ไหวอ่ะก็บอกกันตรงนี้เลยว่าแพตตี้เองก็ไม่ไหวนะสิบห้านาทียี่สิบนาทีนวดไม่ไหวแต่ บี บี ครีมตัวนี้นวดแค่สามนาทีพอค่ะเขาจะมีวิธีการนวดอยู่ข้างกล่องแบบนี้นะคะนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการกระชับผิวทรวงอกพี่อ้วนเขียนไว้แบบนี้ข้างกล่องจะมีวิธีการนวดท่าทางการนวดนวดวนทวนเข็มนาฬิกานวดแบบไหนและใช้เวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นในการนวดค่ะสามนาทีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เนื้อครีมซึมสู่ผิวได้รวดเร็วแล้วนวดเนี่ยนะคะเขาบอกว่านวดทวนวนขึ้นตามลูกศรจากภาพที่เห็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกเลยนะคะว่าควรใช้อย่างต่อเนื่องถ้าบางคนไม่มีเวลาเอาเป็นว่าก่อนนอนรอบเดียวถ้ามีเวลาหน่อยเช้าหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งรอบนะคะโดยไม่ต้องล้างออกนะคะตัวนี้ไม่เป็นอะไรเลยและแพตตี้ใช้แล้ว ถ้ากลิ่นเหม็นจะไม่กล้าทาที่มือบอกตรงนะคะตัวนี้ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่มีสารเคมีเป็นวิตามินและแร่ธาตุและสมุนไพรกว่าร้อยชนิดค่ะที่รวมอยู่ในกระปุกนี้หนึ่งคู่นี้ปกติ หลายคนเคยซื้อนะหนึ่งคู่ ห้าพัน บาทใช่ไหมแต่วันนี้นะคะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สาม สองหมายเลขนี้คุณผู้ชมโทรไปเลยตอนนี้เขาขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมหนึ่งคู่หมายถึง บี บี Powder หนึ่งกล่อง บี บี Cream หนึ่งกระปุกเซตนี้ใช้ได้ประมาณสองเดือนอะเป็นว่าสองเดือนละกันนะคะเพราะว่ากระปุกนี้ใหญ่มากแล้วครีมใช้นิดเดียวมันเข้มข้นนะคะราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะจากราคา ห้าพัน บาทเหลือ สามพันห้าร้อย บาทรีบโทรไปที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สาม โทรได้เลยค่ะเออลดนะผลิตภัณฑ์จากพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยบอกเลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยการันตีได้เพราะว่าอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเห็นผลแน่ๆเคยใช้อะไรที่ของพี่อ้วนแล้วมันไม่ดีไหมมีแต่คนบอกว่าดีนะและแพตตี้น่ะลองยาน้ำสตรี ลองเอ่ออะไรนะน้องสาวดิฉันน้องสาวใช้ตัวนี้บีบีครีมก็ใช้แล้วก็เคยกินตัวคอลลาเจนของเขาของเขาดีทุกตัวเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอยู่กับพี่อ้วนเมื่อก่อนนี้ตอนทำรายการปากมันนะพี่อ้วนจะเอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราแบบได้รู้จักแล้วมีแต่ความรู้มาบอกเราซึ่งพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยจริงใจกับคนดูมากเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของรีเทิร์นแล้วเนี่ยรีบโทรไปเลยโปรโมชั่นเฉพาะช่องแชร์ทีวีและรายการสุดสวยเท่านั้น สามพันห้าร้อย บาทถ้าคุณไปซื้อศูนย์ข้างนอกก็ ห้าพัน เหมือนเดิมนะจ๊ะรีบกดโทรศัพท์เลยนะคะอ่ะตอนนี้ในช่วงเคล็ดลับความสวยก็ได้บอกไปแล้วเราจะมีเคล็ดลับแบบนี้มาวนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้เรื่องราวของความสวยตลอดทั้งรายการต้องติดตามโดยไม่เปลี่ยนช่องไปไหนนะคะและประเด็นช่วงหน้าในช่วงแบ่งปันความสวยเนี่ยแพตตี้ยังมีคลิปจากครูจิ๊บค่ะครูคนนี้นะสอนโยคะอยู่ใน YouTube หลายคนเนี่ยชอบมากที่จะเรียนโยคะอยู่กับบ้านแล้วรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวจริงๆวันนี้มีตัวอย่างของการเรียนโยคะนะคะที่บ้านที่คุณสามารถดูผ่านโซเชียลแล้วเรียนอยู่คนเดียวแบบ private สุดๆส่วนตัวมากเลยกับครูคนนี้แล้วเธอก็เป็นคนที่มีหุ่นดีมากโยคะไม่ใช่เรื่องยากนะคะในช่วงแบ่งปันความสวยมีมาฝากค่ะและที่สำคัญช่วงหน้าห้ามพลาดสำหรับทริปที่คุณจะไปไหว้พระแล้วก็ได้บุญกันเต็มที่ที่ประเทศพม่าแพตตี้มีทริปดีๆมาฝากด้วยนะคะว่าเขาจะไปทำอะไรกันบ้างและราคาจะพิเศษสุดขนาดไหนต้องติดตามในช่วงแบ่งปันความสวยช่วงหน้าเจอกันค่ะ